สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๊กจะพาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นงานด้านนายหน้าอสังหา รวมทั้งคนที่ต้องการขายทรัพย์เองอะค่ะ บ้านคอนโดที่ดินนะคะทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์ต่างๆ นานาทั้งหมดเนี้ยค่ะ ควรจะไปไหว้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ส่วนตัวปุ๊กเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปเรียนกับทางครูสืบที่สมาพันธ์ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยอะค่ะครูสืบก็เป็นคนแนะนำนะคะ ก็ต้องขอบคุณครูสืบนะคะ แล้วก็ปุ๊กก็ไปไหว้มาละสองครั้ง ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆสำหรับใครนะคะที่รู้แล้วก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมมาได้ แต่ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไปที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
จากสถานี เอ็ม อาร์ ที นะคะ ทางออกที่สี่ ปากคลองตลาดนะคะ ก็จากมุมตรงนั้นนะคะ เราก็เดินมาค่ะ เดินมา ก็กรมที่ดินนะคะ ก็จะอยู่ ข้างหน้านี่แล้วค่ะ ซ้ายมือ ตรงนี้เลย ก็สะดวกมากๆนะคะ ใช้บริการ เอ็ม อาร์ ที นะคะ ถึงแล้วค่ะ อยู่ข้างหน้าตรงนี้เองนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนชั้นสองกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร พิพิธภัณฑ์กรมที่ดินค่ะ ประตูตรงนี้ไม่ได้เปิดตลอดเวลานะคะ แต่อาคารนี้อาคารคืออาคาร เอ่อ ที่ขึ้นไปพิพิธภัณฑ์กรมที่ดินนะคะ ภาพตรงนี้ปิดนะคะ เราไปเข้าตรงประตูด้านหน้าตรงนั้นนะคะ
นี่นะคะจากเมื่อสักครู่ตรงหัวมุมถนนก็เดินมารอรถตรงป้ายรถเมล์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นสาย แปดสิบสอง ไป ลงตรงป้าย โรงละครแห่งชาตินะคะ ที่เดียวกันกับศาลพิฆเนศนะคะ บอกกระเป๋ารถเมล์ได้ว่าถึงแล้วให้บอก
เมืองค่ะ อันนี้จะเป็นประตูทางออกนะคะ ถ้าจะเข้า ต้องเข้าหัวเมืองทางโน้นนะคะ จากศาลหลักเมืองตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดิน นะคะ ไปจนสุดมุมถนนตรงนั้นนะคะ ก็จะเจอนะคะ พระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ ถึงแล้วนะคะศาลพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ ก็ปุ๊กก็เตรียมธูปมานะคะ แล้วก็พวงมาลัย นะคะ ที่นี่โชคดีก็คือมีที่จุด ก็เดินจากหัวมุมถนนมานะคะ ประมาณร้อยเมตรน่าจะได้นะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ วัดชนะสงกรานต์ค่ะ
ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการไหว้ในวันนี้ทั้ง ห้า จุดนะคะ ถ้าใครนะคะที่ยังไปจุดไหนไม่ถูกก็ ถามสอบถามมาได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครูสืบค่ะ สมาพันธ์ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยนะคะ ซึ่งครูก็เป็นลูกศิษย์อยู่ด้วยนะคะ ก็คือครูเป็นคนแนะนำให้มาไหว้นะคะ ยังไงเพื่อนๆถ้ามาไม่ถูกนะคะ สอบถามมาได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ Pook_Budsaba อสังหาค่ะ คิดจะซื้อคิดจะขายนะคะ บ้านคอนโดที่ดินคิดถึงปุ๊กนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการเตรียมตัวไปนะคะ แนะนำเป็นรองเท้าผ้าใบค่ะ จะได้เดินสะดวกนะคะ แล้วก็แต่งตัวสบายๆนะคะ ให้ใส่สบายแบบว่าเพราะอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่น่าจะลืมเลยคือหมวกค่ะ ใส่ไปกันแดดนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะ อันนี้ก็คือแนะนำนะคะ แล้วก็เอ่อเตรียมสำหรับเสด็จพ่อรอห้าเนี่ยเป็นดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ เก้าดอกค่ะนะคะ แล้วก็ส่วนจุดอื่นๆเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยแล้วก็เออจริงๆบริเวณใกล้เคียงนั้นนะก็คือจะมีจำหน่ายอยู่แล้ว แต่แล้วแต่เราว่าเราเตรียมไปก็สะดวกดี ส่วนตัวปุ๊กก็เตรียมธูปแล้วก็เตรียมที่จุดไปนะคะ แล้วก็เออเตรียมพวงมาลัยไป นะคะ ก็ ลองดูนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในการเดินทางอะค่ะ คือครั้งแรกเนี่ยปุ๊กขับรถไปแล้วก็ไปจอดที่วัดชนะสงคราม แล้วก็มีนั่งรถเมล์นะคะ ต่อแท็กซี่มีเดินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าค่อนข้างไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะคะแล้วพอครั้งที่สองเนี่ยก็คือพี่ที่พิพิธภัณฑ์กรมที่ดินก็แนะนำว่าจริงๆเรานั่ง เอ็ม อาร์ ที มาเนี่ยขึ้นมา เอ่อลงสถานีสนามชัยออกประตูทางออกที่สี่ที่ปุ๊กถ่ายไว้ในคลิปนะคะ ก็แล้วเดินมาอีกนิดเดียวก็ถึงพิพิธภัณฑ์กรมที่ดินแล้วปุ๊กก็เลยเอ้ยครั้งที่สองก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ ตามคลิปเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นจุดหมายที่หนึ่งแล้วก็มานั่งรถเมล์สายแปดสิบสองนะคะ ฝั่งโรงเรียนราชินีบนนะคะ แล้วก็บอกพี่กระเป๋าก็ได้ว่าลงลงลงป้าย เอ่อโรงละครแห่งชาติ แล้วก็ เดินมานิดเดียวอะค่ะ ก็คือจะเป็นสถาบันที่พัฒนศิลป์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดที่ที่ปุ๊กถ่ายไว้ในคลิปนะคะ แล้วก็บอกพี่รปภว่าขอเข้าไปไหว้พระพิฆเนศนะคะ เอ่อ ครั้งแรกเนี่ยเขาก็บอกเชิญเลยครับ แต่ครั้งที่สองเขาบอกแลกบัตรไว้ก็ก็แล้วแต่เขานะตามนั้น พอออกมาเนี่ยค่ะ ครั้งแรกเนี่ยปุ๊กใช้วิธีนั่งแท็กซี่ไปตรงศาลหลักเมือง ก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ จริงๆมันไม่ไกลเพียงแต่ว่า เอออาจจะมีรถติดแล้วมีวนอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งที่สองเนี่ยปุ๊กใช้วิธีการนั่งสายแปดสองตรงจุดเดิมที่ลงเลยนะคะ ไปวนนะคะ คือเขาก็จะไปลงตรงบางลำพูเนี่ยหมดระยะ แล้วเราก็ใช้วิธีการเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าตีตั๋วอีกรอบนึงก็อีกแปดบาท แล้วก็วนมา ไอ้ตรงที่พูดตรงเนี้ยคือมันใกล้มากนะคะ แล้วก็คือนั่งรถมันก็ดูใกล้มากอะค่ะ แล้วแล้วก็มาลงตรงหน้าศาลหลักเมืองนะคะ พอศาลหลักเมืองเสร็จเนี่ยเราก็เดินมาตรงหัวมุมถนนจะมาเจอศาลพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ แล้วก็ถึงจะไปวัดชนะสงคราม ปุ๊กก็จะถ่ายรูปในคลิปว่าพอตรงหลังอนุสาวรีย์ช้างอะนะคะ ก็เข้าซอยทางทางเบี่ยงทางซ้ายที่เป็นวงเวียนแล้วเข้าไปสังเกตสน.ชนะสงครามก็คือซอยนั้นนะถูกต้องละ เดินตรงเข้าไปนิดเดียวไม่ไม่ไกลมากก็จะถึงวัดชนะสงครามก็เป็นจุดหมายที่ห้านะคะ เพื่อนๆลองลองดูกันนะคะว่าสะดวกวิธีไหน แล้วก็เอ่อถ้ายังไม่เข้าใจอะไรจุดตรงไหนเนี่ยถามกันมาได้ หรือถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำที่ดีกว่านะคะ แนะนำมาใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อนๆจะได้ใช้วิธีที่สะดวกที่สุดในการไปไหว้ทาง ห้า จุดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ